ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับตลอดจนท่านผู้ชมทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมนำพระอีกหนึ่งองค์นะครับ ได้แก่หลวงพ่อกวยชุตินทโนนะครับ ซึ่ง เป็นเจ้าวาดวัดโฆสิตารามนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ ครับก็ท่านเป็นพระที่นะทุกท่านนับถือนะครับ เพราะว่า ใช้แล้วได้นะครับประสบโชคลาภต่างๆนะเป็นพระที่ใช้ในการเสริมดวงนะใช้ในการแคล้วคลาดมหานิยม แล้วก็กำลังใจนะครับ รู้สึกว่าผ่านสงครามมาหลายสงครามแล้วนะครับ แม้กระทั่งสงครามโลกครั้งที่2นะครับ วันนี้เรามาเสนอนะในรูปนะครับ ครับในรูปนะครับก็เป็น รูปภาพนะครับหลวงพ่อกวยย้อนยุคนะครับ สร้างในปี 2563 นะครับ ปลุกเสกโดยหลวงพ่อกวยนะฮะแล้วก็ อาจารย์ที่ดังๆครับที่นิมนต์มาในครั้งนั้นในอีก 27 รูปนะครับ ก็ทำการสมโภชนะฮะแล้วก็ร่วมปลุกเสกครับนะในวันเสาร์ที่ 28 เดือนมีนาคม 2563 นะครับ ที่วัดรัตนชัยนะฮะหรือเรียกว่าวัดจีน จังหวัดอยุธยานะครับ รูปนี้ก็เป็นรูปที่ออกนะที่วัดจีนนะครับ แล้วก็เป็นรูปที่หลายท่านนะครับต้องการนะเพราะว่าประสบการณ์สูงมากจริงๆนะครับ จะมีตานะฮะตาประทับอยู่ด้านหลังนะครับ ว่าวัดรัตนชัยหรือว่าวัดจีนนะฮะจังหวัดอยุธยานะครับ การสร้างภาพ นี้นะครับ ก็เนื่องในโอกาสหลวงพ่อกวยครบ 45 พรรษานะครับ ระหว่างปี 2518 ถึง 2563 นะครับ นะ สร้างที่วัดรัตนชัยนะครับ หรือว่าวัดจีนนะครับถ้าไงก็โปรดจำนะครับ นะรูปทุกรูปนะครับก็จะมีโค้ดนะฮะโค้ดประทับไว้ตรงด้าน ขวาของรูปภาพนะครับ นะฮะด้านหลังก็จะมีตายางนะครับเนี่ยโลโก้อยู่ตรงนี้ครับนะด้านขวาของรูปภาพนะครับ ประทับอยู่ฮะก็สร้างประมาณ หลายพันรูปนะครับนะฮะ แล้วก็ทำกรอบนะครับมาจากวัดเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นะฮะสังเกตนิดหนึ่งนะครับ ภาพนะฮะถ้าแว่นส่องดูข้างในจะเห็นเป็นรูปดอกพิกุลนะครับบางท่านก็บอกว่าดอกชบานะครับ ก็สังเกตนิดหนึ่งนะถ้าหากว่าส่องดูแล้วไม่มีลาย เป็นรูปดอกพิกุลหรือว่าดอกชบานะครับ ก็ นะห่างๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ นะสังเกตหน่อยนะเพราะว่าเป็นรูปที่ ได้รับการตอบรับจากบรรดา ท่านที่ต้องการ นะบูชาทั้งหลายนะครับเพราะว่าประสบการณ์นี้มากกว่า10 ครั้งแล้วนะฮะเท่าที่ดูใน YouTube นะเท่าที่ได้ข่าวมาทางหน้าหนังสือพิมพ์นะแล้วก็ ข่าวต่างๆนะครับก็ทำให้ รูปภาพหลวงพ่อกวยนะครับรุ่น วัดรัตนชัยหรือว่าวัดจีนเนี่ยนะฮะ มีชื่อเสียงที่โด่งดังมากทีเดียวนะครับเนื่องจากมี ประสบการณ์นะครับบางท่านก็มีโชคมีลาภนะครับใช้ในการเสริมดวงนะฮะแล้วก็แคล้วคลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านรถเรือนะฮะหรือว่าอาวุธนะครับ ใช้ในทางมหานิยมนะครับเมตตา ดีนักแล นะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจนะครับถ้าหากว่ามีภาพแล้วนะฮะอยู่กับตัวนี่จะทำให้นะมีกำลังใจแล้วก็ ประวัตินะครับของหลวงพ่อกวยนี่ก็เป็นพระอาจารย์ที่นะฮะ คนนำไปใช้นะฮะแล้วก็ ผ่านสงคราม นะมาแล้วนะครับ หลายครั้งด้วยกันนะครับรวมทั้งสงครามครั้งที่2ด้วยนะครับก็ได้ นะฮะคัดแค้วนะฮะในการ ไปสงครามหรือว่าในการรบสู้นะครับจึงทำให้หลวงพ่อกวยนะครับเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปนะฮะ แล้วก็รูปวัดรัตนชัยนะครับหรือวัดจีนเนี่ยนะฮะก็ เป็นอีกรูปหนึ่งนะครับที่ทำให้หลวงพ่อกวยนะครับได้รับชื่อเสียงแล้วก็เป็นรูปที่หลายท่านนะครับต้องการเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ ก็ เสาะหาเอานะครับ ยังหาได้อยู่ตามท้องตลาดถ้าตอนนี้นะครับ ยังไงก็ขอทุกท่านนะฮะที่ติดตามก็ขอให้ นะฮะได้ ดังใจคิดก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะโชคดีนะฮะก่อนที่จากกันก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะกันนะฮะไม่ให้พลาด โอกาสต่อไปนะครับเรามีอะไรแล้วก็จะมา เสนอนะครับพระ ที่ โด่งดังนะครับหรือว่าพระที่มีชื่อเสียงนะฮะพระที่มีความต้องการต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ขอให้หลวงพ่อกวยนะฮะรักษาให้ทุกท่านจงโชคดีแล้วก็คลาดแคล้วปลอดภัยกันทุกคนนะฮะ สุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ